สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน ทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา วันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ณ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา เป็นอาคารศูนย์การแพทย์จำนวน ยี่สิบห้า ชั้น มีชั้นใต้ดิน สอง ชั้น ก่อสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา เป็นอาคารศูนย์การแพทย์ที่มีศักยภาพในการรองรับการบริการรักษาผู้ป่วยนอกได้ ห้าแสน คนต่อปี และผู้ป่วยในได้ สองหมื่น คนต่อปี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินรายได้จากการจำหน่ายสมุดไดอารี่ภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์สมทบทุนในการก่อสร้างอาคาร และเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินจำนวน เจ็ดร้อยเก้าล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าร้อย บาทถ้วน ซึ่งเป็นเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเงินรายได้ จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ เพื่อจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่มีศักยภาพในการให้บริการ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้